เราไปขอพรที่3ศาลเจ้าของญี่ปุ่นกัน ใกล้สอบแบบนี้อ่านหนังสือมาจนแน่นแล้วใช่ไหมครับ ขอพลังเสริมพรจากศาลเจ้าญี่ปุ่นกันเลยดีกว่า กับช่วงใหม่ที่มีชื่อว่ามูกับหมองเป็นของคู่กัน ประเทศญี่ปุ่นครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องศาลเจ้าทั้งจำนวนและก็ความสวยงาม เนื่องจากว่าช่วงนี้น้องๆคงเป็นช่วงสอบกันอยู่ใช่ไหมครับ เมื่อเรียนจนความรู้แน่นแล้วเนี่ยมาลองสายมูกันสักหน่อย โดยพี่จะพาไปดูศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงของประเทศญี่ปุ่นกัน รวมถึงวิธีการขอพรนะ เผื่อใครอยากจะขอพรทางไกลก็สามารถทำได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แรกกัน ที่แรกที่จะพาไปก็คือศาลเจ้าเมจิจิงกู ศาลเจ้าเมจิเนี่ยอยู่ใกล้กับสถานีฮาราจูกุเลยนะครับ เราสามารถลงจากสถานีฮาราจูกุแล้วก็เดินเข้าไปได้เลย เหมือนนั่ง MRT ไปเที่ยวเขาใหญ่เลยครับ เป็นศาลเจ้าที่มีผู้ชมมาเยี่ยมมากถึง 10 ล้านคนทุกๆปีเลยนะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่มีผู้นับถือมากที่สุดในญี่ปุ่นครับ 10 ล้านคนเนี่ยเป็นตัวเลขทั้งปีนะ แต่ว่ามีผู้คนประมาณ 3 ล้านคนนะครับ มาในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 3 มกราคมเพื่อมาขอพร นี่นะครับคือบรรยากาศของศาลเจ้านี้ การที่เราจะเข้าศาลเจ้านี้จะต้องถอดหมวกแล้วก็แว่นตาออกเนาะ แล้วก็โค้งคำนับ1ครั้งเนี่ยก่อนที่จะเดินผ่านเสาโทโรอิครับ โดยจะก้าวเข้าด้วยเท้าซ้ายเท่านั้นนะ เสาโทโรอินะครับคือเขตแดนที่แบ่งแยกเขตศักดิ์สิทธิ์ออกจากโลกที่เราอยู่อาศัยอยู่ เราจะต้องคำนับแล้วก็แสดงความเคารพก่อนที่เราจะเข้าไปครับ เป็นขั้นตอนสำคัญที่จะทำให้จิตใจเราสงบ แล้วก็อธิษฐานด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ครับศาลเจ้าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีขั้นตอนพื้นฐานในการขอพรดังนี้นะครับ 1 ให้เราใส่เงินใส่กล่องเซ่นไหว้ครับ 2เนี่ยให้คำนับทั้งหมด 2 ที 3เนี่ยให้ตบมือทั้งหมด 2 ครั้งครับ 4เนี่ยให้เราอธิษฐานโดยการพนมมือทั้ง2ข้าง แล้ว 5 ขั้นตอนสุดท้ายให้โค้งคำนับอีก 1 ครั้งครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองขอพรไปพร้อมกันนะ พี่จะขอให้น้องๆทุกคนสอบผ่านไปด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นความรู้เล็กๆนะครับจำนวนเงินที่ใส่กล่องเซ่นไหว้เนี่ยก็จะแตกต่างกันตามพรที่เราจะขอนะครับ มันจะมีเลข 5 เยน 11 เยน 20 เยน 41 เยน 45 เยนอะไรเนี้ยขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ แต่วันนี้พี่มีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นเนาะก็เลยถามเขาว่าความจริงแล้ว 5 เยนมันคืออะไร เขาบอกว่าความเชื่อจริงๆของคนญี่ปุ่นนะครับ 5 เยนเนี่ยเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เป็นหลักครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนเนาะ ส่วน 20 เยนเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นไปอีกครับ พี่ก็เลยถามว่าปกติแล้วชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำกันยังไงนะ เขาบอกว่าปกติมันแล้วแต่บุคคลครับ แต่ถ้าเป็นตัวเขาเนี่ยเขาจะโยนเหรียญ5 เยนเป็นหลักครับ แต่ถ้าไม่มีเหรียญ5 เยนก็จะโยน 20 เยนลงไปแบบนี้เป็นต้น ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะไปขอพรกันที่วัดใหญ่อันนึงของโตเกียวเลยครับก็คือวัดเซนโซหรือว่าเรียกแบบคนไทยก็คือวัดอาซากุสะนั่นเองกล่าวกันว่าวัดเซนโซเนี่ยสร้างขึ้นในปีซุยโกะที่36ครับเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในโตเกียวเลยนะมีชื่อเสียงฐานะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับการอธิษฐานเพื่อทางโลกครับประตูหลักของวัดเซนโซจิเนี่ยจะมีโคมไฟกระดาษขนาดสูง 3.9 เมตรน้ำหนักมากกว่า700กิโลกรัมเลยนะครับห้อยอยู่จะมีเทพเจ้าสายฟ้าและก็เทพเจ้าแห่งลมเนี่ยที่ประตูทั้งสองข้างครับด้านล่างของโคมเนี่ยจะถูกแกะสลักด้วยมังกรที่กล่าวกันว่ามีพลังในการเรียกเมฆและก็ฝนซึ่งได้รับความเคารพในฐานะหนึ่งในเทพเจ้าที่ปกป้องวัดเซนโซจิแห่งนี้ไว้ครับสำหรับวัดเซนโซจิเนี่ยจะมีจุดที่รับพรทั้งหมด2จุดหลักๆนะก็คือกระถางธูปหน้าโถงใหญ่ครับเขาเชื่อกันว่าถ้าเราอาบควันธูปเนี่ยจะทำให้ชำระร่างกายให้บริสุทธิ์และก็ทำให้ส่วนที่ไม่ดีของร่างกายเนี่ยดีขึ้นด้วยเนาะแต่ว่าวันนี้เรามาเน้นขอพรกันเนาะเราก็เลยต้องไปที่ห้องโถงใหญ่ครับที่ประดิษฐานพระประธานเอาไว้กล่าวว่าที่แห่งเนี้ยครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการอธิษฐานเพื่อทางโลกว่ากันว่าคำปรารถนาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นจริงครับขั้นตอนก็เหมือนเดิมเนาะใส่เงินลงในกล่องเซ่นไหว้ครับคำนับ2ครั้งตบมือ2ครั้งพนมมือแล้วก็อธิษฐานสิ่งที่เราต้องการครับแล้วก็โค้งคำนับอีก1ครั้ง ขอให้น้องๆสอบได้คะแนนดีๆกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยวัดแห่งนี้ก็ยังมี CMC ให้เสี่ยงได้ด้วยเนาะตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าอันไหนดีเนี่ยเราสามารถเอากลับไปได้ครับถือเป็นการเอาโชคดีกลับบ้านแต่ว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ยเราสามารถผูกทิ้งไว้ที่ศาลเจ้าได้ครับเพื่อให้โชคร้ายนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริงและกลับกลายเป็นความโชคดีนั่นเองตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นเนาะ ต่อไปศาลเจ้าที่3ที่เราจะผ่านไปก็คือศาลเจ้าคาวาโกเอะฮิคาวะจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นที่ที่ขอพรสำหรับเรื่องการเรียนเป็นหลักนะครับที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องขอพรเรื่องความรักเป็นหลักครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแถมศาลเจ้านี้ให้ด้วยละกันเผื่อใครอยากจะขออะไรพิเศษพิเศษนะเนาะศาลเจ้าคาวาโกเอะฮิคาวะเนี่ยมีประตูโทโรอิขนาดใหญ่และก็ประตูโทโรอิขนาดเล็กซึ่งจริงๆมันก็ดูใหญ่มากทั้ง2อันนะครับอันใหญ่เนี่ยจะสูงถึง15เมตรเลยทีเดียวเหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยให้เราโค้งคำนับ1ครั้งก่อนแล้วก็ก้าวเท้าซ้ายเข้าไปกล่าวกันว่าศาลเจ้าแห่งนี้ครับสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 1,500 ปีที่แล้วตั้งแต่สมัยโบราณมักจะถูกบูชาในฐานะเทพเจ้าแห่งคู่รักที่มีความสุขครอบครัวที่มีความสุขและก็เทพเจ้าแห่งการแต่งงานครับเนื่องจากว่าเป็นเทพเจ้าแห่งครอบครัวที่มีคู่แต่งงาน2คนนั่นเองหลักการก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาขอพรไปด้วยกันเนาะเราจะใส่เงินไปที่กล่องเซ่นไหว้ก่อนคำนับ2ครั้งตบมือ2ครั้งอธิษฐานพนมมือและก็โค้งคำนับ1ครั้งครับนอกจากนี้จะมีที่ด้านหลังของศาลเจ้าครับจะมีต้นไม้ที่อายุมากกว่า600ปีตั้งตระหง่านอยู่เคียงข้างกันมีการสร้างทางเดินล้อมต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์2ต้นนี้ครับถ้าหากเราเดินตามเส้นทางในรูปแบบเป็นเลข8นะครับเราจะได้รับพลังงานแห่งจิตวิญญาณกันด้วยครับหลังจากชำระตัวเองให้บริสุทธิ์แล้วก็อธิษฐานในสิ่งที่เราอยากได้แล้วนะครับที่นี่ยังมีให้เสี่ยงทายโอมิคุจิได้ด้วยโดยข้างในเนี่ยก็จะมีกระดาษให้เสี่ยงโชคอยู่เนาะนอกจากนั้นก็ยังสามารถเก็บปลาทรายแดงเนี่ยไว้เป็นเครื่องรางของขลังได้ด้วยนะครับ พี่ถามเพื่อนคนญี่ปุ่นนะว่าการขอพรที่ศาลเจ้าเนี่ยมันมีขั้นตอนที่ยุ่งยากพอสมควรเลยใช่ไหม เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วการขอพรที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรเลยนะครับ เช่นบางครั้งเนี่ยเราจะต้องบอกล่วงหน้าก่อนว่าเราจะไปหาเทพเจ้า แล้วต้องกำหนดวันให้ชัดเจนเลย หรือว่าเราต้องหาข้อมูลครับว่าศาลเจ้าเนี่ยมีพลังในด้านไหนเป็นพิเศษ หรือว่าตั้งอยู่ในพื้นที่แบบไหน มี power spot ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะไปขอคำแนะนำจากเพื่อนญี่ปุ่น แล้วก็มาอธิบายให้ฟังกันละเอียดละเอียดอีกสักครั้งแล้วกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยเนาะ น้องๆอยากให้พี่พาไปขอพรที่ศาลเจ้าไหน ก็ช่วยบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยพี่จะพาไปขอพรให้ทุกคนสอบกันได้เยอะๆเลยเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ